แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะน้องคนสุดท้องได้เสียชีวิตจริงๆคือว่าน้องได้ไปเล่นน้ำกับเพื่อน แล้วถูกน้ำซัดหายไป กว่าจะเจอร่างก็ปาเข้าไปถึงสี่วัน พ่อกับแม่ร้องไห้ปานจะขาดใจ ครอบครัวเรา สูญเสียน้องไปอย่างไม่มีวันกลับ ต่อมาอีกไม่นาน พี่ชายคนโตก็ถูกรถชนเสียชีวิต แล้วพี่สาว ก็ป่วยเป็นไข้ยุงขึ้นสมอง แล้วก็เสียชีวิตตามพี่ชายไป สุดท้าย ครอบครัวเราเริ่มจะไม่โอเคแล้ว แม่จึงไปขอให้พระที่วัดมาดู ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา